สวัสดีครับ นี่คือ insight News วินาทีน้องเดมี่ได้เจอเบลล่า สายตาคู่นั้นดูมีพิรุธมากๆ สร้างตำนานไม่หยุด กลายเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาไปแล้วสำหรับน้องเดมี่ ลูกสาวแมทธิวดีน ลิเดียสลันรัตน์ดีน ขวัญใจของใครหลายๆคนที่มีดวงตากลมโต ขนตางอน ปากเป็นกระจับ ที่ดูยังไงก็เหมือนกับตุ๊กตาจริงๆน้องเดมี่ขึ้นแท่นเป็นพี่สาวหลังจากแม่ลิเดียคลอดลูกชายคนที่สาม น้องดีออน และทางลิเดียก็มักจะออกมาโพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่น้องทั้งสามคนอยู่บ่อยๆ ล่าสุดทางด้านลิเดียแมทธิวได้พาลูกๆทั้งสองคน น้องดีแลนและน้องเดมี่ ไปเยี่ยมร้านนางเอกสาวคนดัง เบลล่ารานี ได้เปิดร้านคาเฟ่ใหม่ ก็เลยพาลูกๆไปแสดงความยินดีแต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าลูกสาวน้องเดมี่สร้างตำนานอีกแล้ว หลังได้เจอกับพี่เบลล่า เพราะช็อตที่ถ่ายรูปด้วยกัน น้องเดมี่หันไปเหลือบมองพี่เบลล่า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตะลึงในความสวยหรืออย่างใด โดยทางด้านลิเดียได้โพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่นเอาไว้ว่า Congratulations on your new store in Bangkok พี่เบลล่าคลิปสุดท้ายงานนี้ต้องยกให้เป็นตัวตึงของบ้านดีนไปเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ